สวัสดีครับผมแซมขออนุญาตมาแนะนำ Honda Accord ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับผมซึ่งเมื่อวานแซมยังไม่ได้เบิกกุญแจ แต่ว่าวันนี้แซมเบิกกุญแจให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแซมจะมีแนะนำอยู่ สอง คันนะครับผมที่เลขไมล์น้อยๆรถสวยๆนะ เริ่มจากเจ้าคันนี้นะครับกทสองหนึ่งห้าสี่นะครับผมเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เปิดราคาไปเลยครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มา นี่แซมสตาร์ทรถให้ดูเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแซมสตาร์ทแล้วนะครับผมเงียบกริบเลยนะครับ เครื่องยนต์ นะดูไฟหน้าสวยงามเลยนะครับ ไฟตัดมงตัดหมอกสวยงามนะครับผม กันชนด้านหน้านะครับผม ก็เมื่อวานก็ให้ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม ตัวนี้เครื่องพันสองเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผม ฝาเผอก็สวยงามนะ นี่ดูกลมๆคมๆ สติ๊กเกอร์มอกนะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์อยู่ครบๆนะครับผม สวยงาม ดูน็อตฝากระโปรงนี่นะครับ สวยงามเลย นะครับ เบ้าโช้คสวยงามนะครับ ซีลจากโรงงานครบๆ นี่ที่กันชนอ่ากันชนด้านข้างนะครับ คานกันชนข้างสวยงาม น็อตไฟหน้าสวยนะครับผม ไม่ขยับนะปุ๊กที่ยึดสวยงามอยู่นะครับผม นี่นะ ด้านขวาก็เช่นกันนะครับ สวยงามนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ เบ้าโช้คฝั่งขวาสวยงามนะครับ ดู น็อตฝากระโปรง หน้าเดิมๆเลยนะครับผม ตรงนี้ที่มีต้องเก็บงานให้ก็เหมือนเดิมครับ กันชน ด้านซ้ายนะครับ ต้องเก็บงานให้นะครับผม ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้ นี่ให้ดู ยาง ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมนี่ สัปดาห์ที่ สี่สิบหก สี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไฮบริดนะครับผม กระจกมองข้างมีพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัว Honda Lane Watch เดี๋ยวแซมเปิดให้ดูนะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เป็นในส่วนของตัว Smart Keyless แตะตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูภายในสวย นะครับ มารีวิวให้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่งด้วย สะอาดอยู่เลยครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะสีดำ นะครับ นี่ดู ในส่วนของน็อต น็อตอ่า เสาบีสวยงามครับ แผ่นเพจสวยงามอยู่เลยนะครับ สะอาดเลยนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งตัว เม็ดอาร์คในส่วนของตัว ประตูฝั่งคนนั่งนะครับสวย นะครับ ภายในสะอาดนะครับ คอนโซลลายไม้นะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส Air Auto นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่นะครับผม ผ้าหลังคาก็ยังสะอาดอยู่นะครับผม นี่นะครับ มา มาดูด้านท้ายกันนิดนึง ด้านท้ายก็จะมีม่านสำหรับผู้โดยสาร ด้านหลังนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ แผงข้างจะเป็นสีดำ piano black พร้อมกับหนังนะครับ ดูภายในฝั่ง คนนั่งด้านท้ายสวยงามนะครับแอร์ผู้โดยสารตอนหลัง นะครับ สวยงามนะ มาต่อต่อด้านท้ายกันนิดนึง นะครับ มีกล้องมองหลังจากโรงงานนะครับอลองเปิดด้านท้ายให้ดู นี่สวยครับ นี่ เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบๆนะครับตัวนี้ นี่ ด้านข้างก็อยู่ครบเลยนะครับ นี้ไม่ใช่สนิมนะครับเป็นเหมือนกับ รอยเลอะนิดหน่อยไม่ได้สนิมนะครับอ่ะเราก็จิกไปเหมือนเดิม เล็บจิกไปครับ สวยๆนะครับฝาท้ายเดิมๆอ่ะเล็บจิก เนี่ยเห็นรอยเล็บนะครับเห็นรอยเล็บของแซมนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ เป็นอาร์คอยู่ครบๆน็อตกันชนเห็นไหมครับไม่เคยไข ที่หัวไม่มีรอยแฉะรอยแยกรอยแตกรอยแตกนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะมาดูอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันสวยงามนะ มาดูเลขไมล์กันนิดนึงอ่ะดูในส่วนตรงนี้ก่อน นี่ดึงเลยครับ เม็ดอาร์คฝั่งคนขับบ้างนะครับนี่สวยงามนะ ลองดูก้ม น็อตเสา บี นะครับไม่ขยับนะครับผม เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ นะครับเช่นเดียวกันเป็นคู่หน้านะครับ นี่พวงมาลัยสวยงาม มีลายไม้ด้วยนะ ยังไม่แตกหนังหนึ่งยังใช้งานได้อยู่นะครับผม ลองดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์ สี่หมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ตอนนี้เลขไมล์คันนี้น้อยที่สุดแล้วนะครับที่มีอยู่ในส่วนของโกดังบางนานะครับ นี่ หน้าจอ นะครับพอเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ นี่ จะเป็นตัวนี้นะครับ Honda Lane Watch นี่นะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราแซงซ้ายนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้ สวยงาม แอร์เป็นออโต้เลยนะครับผม นี่ เลขไมล์สี่หมื่นสามพันครับไม่เยอะเลยนะครับวิ่งไม่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่งเลขไมล์ขยับขึ้นมาอีกหน่อยเป็น ห้าหมื่น รู้สึก ห้าหมื่นสองพัน นะครับที่แซมจะแนะนำมีอยู่สองคัน นะเดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่ง นะครับผมจริงๆมันก็จะมี Accord อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คันนะแต่ขออนุญาตแนะนำ สองคันนี้เนื่องจากแซมดูรถแล้วเลขไมล์ก็น้อยแล้วรถสวยนะครับผม นะ ดูอีกคันหนึ่ง ซึ่งแซมก็เบิกกุญแจไว้แล้วเช่นกันนะครับ เมื่อกี้กทสองหนึ่งห้าสี่นะครับ นี่ก็เรียงรายเยอะเลยนะครับผมแต่ที่แซมเลือกจะเป็นคันนี้ครับกทนี้ครับผม ห้าหนึ่งสองสามนะครับคันนี้เลย นี่ก็เจ็ดกลห้าหนึ่งสองสามนะครับ อลองดูเลขไมล์คันนี้นิดนึง นะครับ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ด ร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ก็ถือว่าขยับขึ้นมาอีกนิดนึง นะตรงนี้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เหมือนกันครับภายนงภายในก็เป็นลักษณะเหมือนกันเลย เราขายราคาเท่ากันนะครับเจ็ดสองเก้านะราคาเท่ากันเจ็ดสองเก้านะครับผม ใครมาก่อนก็เลือกไมล์น้อยไปก่อนนะ ใครมาก่อนเลือกไมล์น้อยก่อน มาลองดูฝากระโปรงหน้ากับฝากระโปรงท้ายกันนิดนึงนะครับผม เสียงเงียบมากนะครับภายในสะอาดเช่นกัน อลองดูนี่ครับไม่ต่างกับคันเมื่อสักครู่นี้เลย ต่างเพียงแค่เลขไมล์เท่านั้นนะครับ นี่ผ้าหลังคาเหมือนกันนะ อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่นะครับเนี่ย เงียบกริบเงียบกริบนะครับ ดู เขาเป็นเหมือนกันนะครับผม สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบๆนะน็อตฝากระโปรงเดิมๆเช่นกันนะ สวยงามเหมือนกันทั้งสองคันเลยนะครับ นี่ดู ปุ๊กยึด ไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยเกานะครับผมน็อตไม่ขยับ นะครับ นี่ นี่นะครับเหมือนกัน นะ เป็นปี สองพันสิบแปด ทั้งคู่นะครับผมเลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กับ ห้าหมื่นสองพัน นะครับผมใครถูกใจทะเบียนไหนกทไหนก็จัดกันไปได้เลยนะครับผม มาต่อด้านท้ายกันหน่อย อ่านี่นะครับท้ายก็สวยงามเหมือนกันนะครับนี่จิกไป นี่ครับจิกไปเลย นะครับผม สวยงามนะครับ นี่ นี่ครับ ท้ายก็เม็ดอาร์คอยู่ครบๆเหมือนกัน กันชนด้านท้ายน็อตกันชนนะครับสวยงาม อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็มีสองคันนี้ที่แซมแนะนำนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้อ่า Accord ที่ราคาไม่ข้ามเลขเจ็ดแซมก็มีอยู่ครับแต่ว่าเลขไมล์ก็ต้องขยับขึ้นมานิดนึงนะครับผม โอเคครับผมก็ขออนุญาตแนะนำเป็นสองคันนี้นะครับผม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทั้งคู่เลย นะครับผมนี่ก็จะมีเรียงรายอยู่อีกพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับผมใครที่งบจำกัดที่ไม่ข้าม เจ็ดแสน ก็ลองทักหาแซมได้นะครับ เรามีรถให้เลือกอยู่นะครับสำนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับเจ็ดสองเก้าก็จบราคานี้เลยนะครับผมราคาเงินสด รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เบอร์แซมเบอร์เดิมแน่นอนครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีนะครับ